วันนี้ทีมงาน 4T เดินทางมาถึงกำแพงเพชรนะครับแล้วก็เรามาดูแปลงมันสำปะหลังผู้ประสบผลสำเร็จจากการใช้ปิดพันธ์ตัวนี้ครับ 4T ที่สวัสดีครับครับสวัสดีครับแนะนำตัวกันให้ผู้ชมด้ครับครับสวัสดีครับผมวัตตออนคำบุญคุณบ้านหัวยางตำบลหนองค้าอำเภอไทรงามกำแพงเพชรครับเพิ่งใช้ 4T หรือใช้มานานแค่ไหนแล้วครับ ไ้มานานสองปีกับข้าปีที่สามนะครับแล้วพี่มาพบหรือรู้จักโปรตีได้ไงครับรู้จักทางเพจครับบ <Wow. S 1> ัวพอดีปีนั้นข้าวทำข้าวด้วยทำข้าวด้วย,ป,นนป,ยปีนั้นข้าวเป็นหลอดหอมเยอะปีนั้นข้าวเป็นหลอดหอมบัวลงครับจากที่ว่าจะไถทิ้งแล้วก็ oh. ต,ตัวนี้มาฉีดก็ได้เพิ่มมาอีกไลน์นึงก็เกือบเวีนเหมือนกัน <Wow. S 1> จากที่ข้างเพื่อนเพื่อนบ้านทิง้งกันหมดแล้ว หลังจากนาข้าวพี่ใช้แล้วประทับใจพี่ก็เลยเอามาฉีดที่มันสังอีกมบัมะหลังเห็นไหมครับ,รบท่านผู้ชมปลูกกี่ไร่นะครับ27ไร่ครับมันของที่พี่ปลูกเนี่ยในอดีตเมื่อก่อนเนี่ยผลผลิตเป็นยังไงบ้างครับก่อนไร่ละสี่ตันไม่เกินห้าตันครับอให้ปุ๋ยเยอะไหมสมัยก่อนก่อนสมัยก่อนใช้เยอะครับเมื่อก่อนหนึ่งก็สองไร่ปลูกมันครั้งหนึ่งได้หวานกี่รอบัก็จะหวาน สงพื้นครั้งหนึ่งแล้วก็มาอีกสี่เดือนครั้งหนึ่งครับหนึ่งลูกสองไร่วันสองครั้งก็คูณสองไปครับนะครับสมมุติถ้ารลยยี่สิบเจ็ดไร่ก็ครั้งหนึ่งก็ตกประมาณสิบกว่าลูกสองครั้งก็สามสิบกว่าลูกอันนั้นคือในอดีตนะครับแต่ผลผลิตก็ยังได้แค่สี่ตันห้าตันเท่าเดิมพี่ฉีดครั้งแรกเนี่ยความประทับใจของการใช้พี่เล่าให้ผู้ฟังทางบ้านชมนิดหนึ่งครับก็ฉีดครั้งแรกก็ เจ็ดวันก็เริ่มเปลี่ยนแปลงเป็นจากใบที่มันซีดก็กลับมาเขียว <Wow. S 2> เวลาอีก 15, สิบห้าวันฉีดทําอีกทีนึงผมฉีดทําอีกทีนึงก็วันนี้ก็ใบเข,เขียวเข้มอย่างที่เห็นข้างหลังเลยครับแล้วพี่ฉีดยังไงฮะเดือนละกี่ครั้งหรือกี่วันครั้งตอนแรกๆก็สิบห้าวันครั้งไปนานๆก็ยี่สิบวันครั้งนึงอะไรอเงี้ยอ๋อทั้งหมดในหนึ่งฤดูการปลูกเนี่ยพี่ฉีดประมาณกี่ครั้งพอจําได้ไหมครับประมาณสี่ห้าครั้งก็ถือว่าไม่เยอะนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าทราบข่าวว่าพี่ลดปุ๋ยเคมีลงไปเยอะเลยรถลดเยอะนะครับจากสองสองลายต่อลูกก็จะเป็นสี่ลายต่อลูกหรือสามลายต่อลูกนะครับตอนนี้เพราะว่าใบมันเขียวดีแล้วครับแล้วไฮไลท์อะครับตอนที่พี่ขุดมันสำปะหลังเนี่ยมันมันมันเกิดความตื่นเต้นอะไรขึ้นครับทางคนมาขุดเขาเล่ากันปากต่อปากว่ามันของปอปตขุดแล้วได้เงินเยอะดีเพลินดีรวมกับ เป็นคุ้มค่าแรงหน่อยก็คือขุดแล้วได้เงินเยอะดีคือยังไงฮะได้เพิ่มตันเยอะเขาขุดกันเป็นตันก็ได้หมาเป็นตันนะครับถ้ายิ่งจํานวนตันเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งได้ค่าจ้างขุดมากขึ้นเท่านั้นแล้ววันนั้นค่าเฉลี่ยของคุณพี่เนี่ยเมื่อคิดเป็นจํานวนตันต่อไร่เนี่ยดีดกลับมาแล้วมันได้ประมาณเท่าไหร่ก็ตอนนี้ก็เริ่มใช้หมาก็ไม่ต่ำกว่าเจ็ดตันค่าเฉลี่ยทั้งหมดนะครับจากสี่ตันห้าตันก็ขึ้นมา ตันอันนี้คือสูงสุดแล้วใช่ไหมเจ็ดตันเจ็ดตันสูงสุดก็ก็เกือบหนึ่งเท่าตัวนะพี่นะเกือบหนึ่งเท่าตัวแล้วครับพี่มีอะไรฝากบอกเกษตรกรทางบ้านบ้างครับครับเกษตรกรทางบ้านนะครับถ้าปลูกมันอยากให้คุณภาพได้สูงสูงดีๆแป้งเปอร์เซ็นแป้งเยอะๆต้องใช้โฟทีครับต้องใช้โฟทีเท่านั้นนะครับประหยัดเงินด้วยแล้วก็ ไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อร่างกายด้วยครับรับรองเลยว่าผลผลิตเพิ่มขึ้นแน่นอน100%นะครับขอบคุณครับวันนี้ทีมงาน 4T คงลากันไปเท่านี้นะครับแล้วโอกาสหน้าไปที่ไหนเราจะพบกันใหม่สวัสดีครับ